ในยามค่ำคืนหนึ่งของฤดูหนาว ครอบครัวเล็กๆที่ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกชายวัย5 ขวบ ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเก่าที่ตั้งอยู่บนเนินเขาบ้านหลังนี้ ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายหลายปีด้วยราคาที่ ถูกและวิวที่งดงามทำให้พวกเขาตัดสินใจซื้อ และย้ายเข้ามาคืนแรกที่พวกเขาเข้ามาอยู่ทุกอย่าง ดูเงียบสงบแต่เมื่อกลางคืนมาถึง เสียงกุกกักเริ่มดังขึ้นจากชั้นล่าง เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ในบ้านพ่อแม่ ลงไปตรวจสอบแต่ไม่พบอะไร คืนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบาและเสียงกระซิบที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากไหน คืนถัดมาขณะที่พ่อและแม่กำลังนั่งดูโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่นไฟในห้องนอนของลูกชาย ก็เปิดและดับไปเองหลายครั้งพ่อเดินขึ้นไปดูและพบว่าลูกชายนอนหลอน อับอยู่แต่ไฟยังคงเปิดและดับอย่างต่อเนื่องในคืนนั้นเอง ลูกชายตื่นขึ้นมากลางดึกและวิ่งไปหาพ่อแม่เขากล่าวด้วยเสียงสั่นว่า มีผู้ชายดำๆยืนอยู่ปลายเตียงและยิ้มให้ผม พ่อและแม่พยายามปลอบลูกว่าอาจเป็นแค่ฝันร้ายแต่เมื่อลูกกลับไปนอนพวกเขาพบว่าตุ๊กตาหมีที่ควรจะอยู่บนโต๊ะกลับวางอยู่ที่ปลายเตียงพร้อมกับรอยข่วนผนังที่ไม่เคยมีมาก่อน วันต่อมาขณะที่แม่ทำอาหารในครัวเธอได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่เคยมีในบ้านมาก่อนกลิ่นนี้แทรกเข้ามาในครัวแล้วจางหายไปอย่างไม่มีที่มาที่ไป จนเธอรู้สึกหนาวสั่นเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง และในขณะที่เธอหันหลังไปล้างจานเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่หลังคอในช่วงบ่ายสุนัขของครอบครัวเริ่มเห่าและจ้องไปที่มุมหนึ่งของห้องนั่งเล่น มันขู่คำรามและขนลุกตั้งเป็นเส้น แม่พยายามเรียกและปลอบสุนัขแต่สุนัขยังคงจ้องและเห่าไปที่มุมนั้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่ามีบางสิ่งที่มอง ไม่เห็นยืนอยู่ตรงนั้นจู่ภาพถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังก็ร่วงหล่นลงมาแตกกระจายพ่อกับแม่ รีบวิ่งไปดู แต่กลับพบว่าในภาพนั้นมีเงาดำปรากฏอยู่ข้างหลังพวกเขาคืนนั้น ขณะที่ทั้งครอบครัวนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแสงไฟในห้อง ก็เริ่มกระพริบเสียงกรีดร้องดังขึ้นมา จากชั้นบนตกใจและรีบวิ่งขึ้นไปพวกเขาพบว่ากระจกในห้องน้ำแตกกล่อง กระจายเป็นชิ้นเล็กๆทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำน้ำในอ่างล้างหน้าไหลอย่างไม่หยุดหย่อนพร้อมกับข้อความที่เขียนบนกระจกออกไป ที่ค่อยปรากฏขึ้นจากละอองน้ำความน่ากลัวนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคืน พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เสียงกระซิบที่ไม่เข้าใจ และเสียงเจ๊ไทยและเสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินอยู่บนเพดาน บางครั้งพวกเขาเห็นเงาเงาดำนำๆเคลื่อนผ่านหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แม้จะพยายามทำใจสงบ แต่ทุกคืนเหตุการณ์น่ากลัวเหล่านี้ก็ยังคงเกิดขึ้นคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานอนหลับ ลูกชายตื่นขึ้นและเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เขาพูดคุยกับบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ พ่อแม่ตื่นขึ้นมา และพบลูกชายยืนอยู่ในความมืด พูดคุยกับบางสิ่งที่มองไม่เห็นพวกเขารีบเข้าไปอุ้มลูกกลับมา แต่ลูกชายเพียงมองพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่าและกล่าวว่า เขาบอกว่าจะไม่ไปไหนเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ขณะที่เขาพูดเงาดำก็ปรากฏขึ้นในกระจกข้างหลังพวกเขา ความหวาดกลัวกลายเป็นความสิ้นหวัง พวกเขาตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทันทีคืนสุดท้ายก่อนย้ายออก พ่อแม่ได้ยินเสียงกระซิบที่เตือนพวกเขาให้ระวัง พวกเขาจะกลับมา และเห็นเงาดำมะมำหลายตัวเคลื่อนไหวอยู่ในบ้าน บ้านหลังนั้นกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง รอคอยผู้เช่าคนใหม่ ที่จะมาพบเจอกับความลึกลับและความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน